เลย ไม่ต้องไปห้องน้ำห้องท่าว่าฉันเลยนั่งสงบใจเสียก่อนพิจารณาอะไรต่ออะไรให้ใจสบาย แล้วก็รักษาสภาพจิตใจนั้นไว้ตลอดเวลาอย่างนี้เรามันก็ดีขึ้น หรือเราตั้งใจว่าในพรรษาจะอ่านหนังสือธรรมะเรื่องอะไร ที่ยังไม่ได้อ่านนะอ่านให้มันตลอดเรื่อง อ่านนะจริงจังอ่านทุกเวลาวันนั้นเวลานั้นว่างก็ต้องอ่านเช่นกลางคืนตื่นขึ้นนอนไม่หลับอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสียหน่อยวันละหน้าสองหน้าอ่านแล้วมานั่งคิดนั่งกรองเรื่องนี้ท่านพูดถึงเรื่องอะไรท่านสอนอะไร เรื่องนี้มีอยู่ในจิตใจเราหรือไม่มีมากหรือว่ามีน้อย ท่านสอนการขูดการเกลาไว้ด้วยเราก็ต้องขูดเกลา ขูดเกลานี่ไม่มีอะไรสติกับปัญญาสองตัวเท่านั้นแหละมีดสองเล่มนี้มีดสติมีดปัญญามาคอยขูดคอยเกลาไว้คอยกันไว้ กันไม่ให้มันเกิด ให้รู้เป็นหลักไว้ว่าจิตของคนเรานั้นไม่มีกิเลสโดยธรรมชาติแต่มันเกิดขึ้นเพราะเราเผลอเราประมาทขาดสติขาดปัญญา กิเลสมันก็เกิดขึ้นอันนี้เราเอาสติมาคอยคุมเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกระทบกระทั่งสิ่งใดก็มีสติคอยคุมไว้ ไม่ให้เกิดยินดียินร้ายมันสองเรื่องเท่านั้น ยินดีมันก็ไม่ได้ยินร้ายมันก็ไม่ดีทั้งสองเรื่องมันไม่ดีคอยคุมไว้ ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายใจเราก็สงบไม่วุ่นวายไม่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นไม่มีอะไรมากระทบมันก็สงบอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นในทางจิตใจ เมื่อใจดีงานมันก็ดีสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตมันก็ดีมันก็ดีไปหมดนี่เพราะอาศัยการทำบ่อยๆในฤดูกาลเข้าพรรษาเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ เราจะทำอะไรก็ทำให้มันติดต่อกันไป ตลอดไปสามเดือนเป็นทุนพอใช้ เป็นทุนพอใช้ถ้าเราทำกันอย่างจริงจังตลอดสามเดือนเนี่ย ทีนี้เรามีเพื่อนมีฝูง ของเรา เราควรจะชักจูงเพื่อนฝูงมิตรสหาย ให้ได้เข้าวัดบ้างให้ได้ฟังธรรมบ้าง ให้ได้อ่านหนังสือธรรมะบ้างในฤดูการเข้าพรรษา ก็ให้ถือเป็นหลักไว้ในใจว่า ถ้าเราพบเพื่อน เราจะมอบดวงแก้วคือพระธรรมให้แก่เพื่อน ถ้าเราพบเพื่อนเราจะให้แสงสว่างแก่เพื่อน ในฤดูการเข้าพรรษานี่เราจะไม่เอาความมืดไปให้ใครๆไม่เอาความหลงความงมงายไปให้ใครๆแต่เราจะเปิดหูเปิดตาเพื่อนฝูงมิตรสหายของเรา ให้ได้ปัญญาได้ความรู้ความเข้าใจ อย่างน้อยๆเรามาวัดวันอาทิตย์ดึงเพื่อนมาด้วย ดึงมาตั้งแต่วันเข้าพรรษาเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงเราพยายามดึงวันอาทิตย์นี้เขาไม่มาอย่าไปหยุดอย่าไปละความพยายามอาทิตย์หน้าดึงอีกถ้าเรามีรถก็ไปรับถึงบ้านพามาเอามาฟังเทศเทศเสร็จแล้วเอาขับรถไปส่งไปส่งไปถึงบ้านนี่เขาเรียกว่าช่วยกัน ครั้งหนึ่งเดินทางผ่านเกาะฮาวาย แล้วก็มีคนฝรั่ง ท่านสาธุคุณเป็นฝรั่งบวช นับถือพุทธศาสนาเนี่ย แต่แกบวชเป็นนิกายญี่ปุ่น แกไปเทศหลังจากญี่ปุ่นเทศแล้วแกไม่มีโบสถ์ไม่มีโรงธรรมของแกอาศัยโรงธรรมญี่ปุ่น แต่พอเขาญี่ปุ่นเทศเสร็จแล้วก็ก็หยุดนะ แกก็เอาคนของแกมาฟังเทศแกมีรถคันใหญ่แกไปรับคนฟังเทศด้วยแกนั่นแหละเป็นคนเทศแต่ไปรับคนฟังเทศด้วยกลับรถไปบ้านนั่นไปบ้านนี่ไปต้อนคนฟังเทศขึ้นรถมามาที่โบสถ์นั่นนะ วันนั้นพอดีอามาก็ไปด้วยไปที่โบสถ์นั่นนะแกก็บอกอันนี้คนฟังเทศเนี่ยผมเอารถไปรับมาทางนั้นแล้วมาส่วนมากนะแกเอารถไปรับไอ้ที่มาเองก็มีอยู่ใกล้ๆแกเทศเป็นภาษาอังกฤษญี่ปุ่นก็เทศเป็นญี่ปุ่นแกเทศภาษาอังกฤษแกคนที่รู้ภาษาอังกฤษแกก็เทศแกทำอย่างนั้นทุกอาทิตย์อุตส่าห์ขับรถไปรับคนฟังเทศนี่เขาเรียกว่าไปรับคนมาวัดให้ได้รับแสงสว่าง เราก็ควรจะทำอย่างนั้นในฤดูกาลเข้าพรรษา พยายามชวนคนมาวัดบ้าง ถ้าเขาไม่มาเอาหนังสือไปให้เอาเทปไปให้ ให้แล้วก็ต้องมันถามอ่านแล้วยังฟังแล้วยัง ถามบ่อยๆคนนั้นมันกระดากมันต้องฟังมันนี่มันต้องอ่านเออมันถามบ่อยๆเห็นจะต้องฟังเสียที หรือว่าเราถามว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงสอบไล่ไปถามสอบไล่ก็ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เขาคนละอายเอไม่ได้วันหลังมันจะสอบอีกต้องอ่านเสียหน่อยนะเพื่อนได้อ่านอันนี้ถ้าเราทำให้เพื่อนได้อ่านหนังสือธรรมะ ได้เข้าวัดเข้าวานั่นแหละคือการช่วยเพื่อน เป็นการช่วยอย่างประเสริฐที่สุด ช่วยให้เขามีนั่นเขามีนี่ก็ยังไม่ดีเท่า ช่วยให้เขาได้รู้จักยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น เพื่อนของเราได้ยกระดับจิตใจสูงขึ้นเป็นการช่วยอย่างแท้จริง เป็นการช่วยอย่างประเสริฐเราทุกคนมีเพื่อน และเพื่อนบางคนของเรานะมันก็ป่วยทางใจอยู่นะยังมีนะพวกที่ป่วยทางใจมีความทุกข์ไม่รู้จะแก้อย่างไรเราพามาวัด พามาพบพระ ให้ท่านจะได้อธิบายให้ฟัง แต่ว่าก่อนจะพามานี่ก็ควรจะมาเล่าให้ฟังก่อน เรียกว่ามาวางแผนกันก่อนว่าเพื่อนของหนูนี่มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้นะนิสัยอย่างนั้นมีความทุกข์อย่างนั้นมีปัญหาอย่างนั้นอ่ะวางไว้บอกไว้แล้วก็ไปพาเพื่อนมา พาเพื่อนมาก็จะได้พูดเจาะลงไปให้เขาได้รู้ได้เข้าใจ ถ้าเพื่อนคนนั้นคลายจากความทุกข์ความเดือดร้อนใจมีชีวิตเป็นปกติขึ้น เราได้มหากุศลมากมายสบายอกสบายใจที่ได้ดึงเพื่อนขึ้นจากลมที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนใจอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันกระทำเพื่อในครอบครัวเราก็มีคนในครอบครัวเรา มาก็บางทีก็ไม่ค่อยมาวัดมาวาเราก็พยายามดึงมามาด้วยกันไปวัดวันนี้ไปด้วยกันพามาบ้างลูกก็พามาลูกเล็กไอ้เล็กเกินไปก็ไม่ต้องพามามาเที่ยวเที่ยวเจ้าไม่เข้าเรื่องเอาแต่พอฟังได้เด็กที่พอฟังได้ก็พามาให้ฟัง ถ้าหากว่าไม่มาเอาหนังสือไปเอาลูกมามามาวันนี้อ่านหนังสือให้แม่ฟังหน่อยแม่นิดหน่อยก็ยังดีให้อ่านวันละนิดวันละหน่อยมันก็ค่อยรู้ขึ้นถ้าอ่านได้มากๆก็เอออ่านจบอ่ะบูชากัณฑ์เทศหน่อยวันนี้ <laughs> บูชากัณฑ์เทศเด็กมันก็โอ้ไงอ่านหนังสือให้คุณแม่ฟังเนี่ย ได้กัณฑ์เทศวันหลังแม่ฟังหนังฟังเทศไหมวันนี้ <laughs> ทีหลังไม่ต้องบอกแล้วมันจะมาอ่านให้เราฟังเองเพราะว่ามันอยากได้หน้ากันไม่ใช่เรื่องอะไรอันนี้เด็กมันก็ค่อยอ่านไปมันก็ค่อยรู้ขึ้นในเรื่องธรรมะ นี่เป็นวิธีการ แม่คนใช้ในบ้านของเรา เราก็อย่าเพียงแต่ใช้เขาในเรื่องแรงงาน แต่เราต้องช่วยยกระดับจิตใจเขาด้วย คนใช้บางคนมาอยู่ในบ้านนายตั้งปีกว่าๆแต่ยังประทุษร้ายนายได้นี่เพราะบกพร่อง คือเราไม่ช่วยยกระดับจิตใจเขาให้ดีขึ้น ไม่พูดจาเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องอะไรต่ออะไรให้เขาฟัง ไม่เปิดเทปทิ้งไว้ให้คนใช้ได้ยินมั่งเรามันก็จิตใจมันก็หยาบอยู่อย่างนั้นนะกิริยาหยาบไม่เท่าใดใจหยาบนี่มันร้ายมันจะประทุษร้ายเราเจ้าของบ้านซึ่งเป็นข่าวบ่อยๆเพราะงั้นว่างๆเราก็ต้องพาคนใช้มาด้วยให้มานั่งด้วยกันเรามานั่งคนใช้ก็นั่งใกล้ๆกันเสร็จแล้วขากลับก็ชวนพูดชวนคุยเป็นยังไงฟังรู้เรื่องไหมพระท่านสอนเรื่องอะไรบาปบุญเป็นอย่างไรอะไรต่ออะไรคอยซักคอยซ้อมไปนานๆคนใช้คนนั้นจิตใจมันจะโอนอ่อนขึ้นมันจะดีขึ้นและมันจะรักนายเพราะมันเข้าใจธรรมะมันรู้จักบุญคุณการที่ได้มาอยู่อาศัยได้ได้สะดวกในการเป็นการอยู่มันก็นึกได้จิตใจมันก็ดีขึ้นนี่เราช่วยได้ คือว่าช่วยให้ทุกคนที่อยู่กับเราเนี่ยได้เข้าถึงธรรมะ ได้มีจิตใจที่เป็นธรรมเราก็สบาย แต่ถ้าว่าคนเหล่านั้นมีจิตใจไม่เป็นธรรม เราก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนใจอันนี้ก็ช่วยได้ ช่วยได้เสมอเพื่อนอยู่ไกล ไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้เอาส่งหนังสือไปให้ ส่งธรรมะไปให้ส่งเทปไปให้ให้เขาได้ยินได้ฟัง เขาได้ฟังแล้วเขาก็จะเกิดความพออกพอใจเขาสนใจเขาก็หาของเขาเองต่อไป อันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะช่วยกันในฤดูการเข้าพรรษา ช่วยตัวเราเองด้วยช่วยคนอื่นด้วย ช่วยทั้งสองฝ่าย พระพุทธเจ้าว่าให้บำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ มาให้ให้เต็มให้สมบูรณ์เวลาจะนิพพานนี่พระองค์บอกว่าอามันตยามิโวภิกขเว ขยะธัมมาวยะธัมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเทถะ ภิกษุทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่เหลวไหลเถิดนี่เป็นเรื่องที่พระองค์พูด พูดเป็นคำสุดท้าย แก่สาวกของพระองค์ว่าให้ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ตนที่สำคัญนั่นคือประโยชน์แห่งการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เจริญด้วยธรรมนี่ประโยชน์แท้จริง เรื่องทรัพย์สมบัตินั้นเป็นประโยชน์ภายนอกเราก็ต้องแสวงหาไปตามหน้าที่แต่ถ้าจิตใจมันเป็นธรรมแล้วการแสวงหาก็ดีขึ้นได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นทุกข์ทางใจมีจิตใจสงบสบายมันดีขึ้นเพราะงั้นประโยชน์ตนคือทำธรรมะให้เกิดขึ้นในตน ประโยชน์ผู้อื่นก็คือช่วยชักจูงแนะนำเพื่อนฝูงให้ได้เข้าถึงธรรมะ ถ้าเราพบเพื่อนก็บ่นแหมกลุ้มใจจริงๆชวนพูดชวนคุยแนะนำเขาในเรื่องธรรมะให้เขาได้รู้บ้างนิดๆหน่อยๆค่อยเข้าใจขึ้นแล้วจิตใจเขาก็จะดีขึ้นโลกนี้ยังต้องการความช่วยเหลือด้านธรรมะ ถ้าเราไม่ช่วยกันปลุกระดมในด้านธรรมะโลกจะเลวร้ายลงไปทุกวันทุกเวลาแล้วเราจะอยู่เป็นสุขกันได้อย่างไรอันนี้จึงขอฝากไว้กับญาติโยมทั้งหลายว่าให้ช่วยกันตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องที่จะดีมีประโยชน์แก่ตนแก่ท่านตลอดฤดูการเข้าพรรษาให้เป็นทุนไว้ก่อนแล้วออกพรรษาค่อยว่ากันใหม่ วันนี้พูดมาก็สมควรแก่เวลา ตอนนี้ไปก็ขอเชิญญาติโยมนั่งสงบใจ เป็นเวลาห้านาที นั่งสงบใจนั่งตัวตรง หลับตาเสียหน่อยหายใจเข้ายาวกำหนดรู้ตามลมหายใจเข้า หายใจออกกำหนดรู้ตามลมหายใจออก ให้มีความรู้สึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกไม่ให้ไปไหนเป็นเวลาห้านาทีขอเชิญได้